สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูไอจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อ พระพิฆเนศนะคะ อยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆนะคะ พระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ หรือคุณอาจจะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณเคารพนับถืออยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ ตั้งจิตนึกถึงท่าน แรนดอมเป็นคลิปสุ่มสำหรับทุกคนที่บังเอิญกดคลิกเข้ามานะคะ หรือคุณจะมีความตั้งอกตั้งใจเข้ามาดูก็สามารถที่จะรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่เราจะมารับฟังคำทำนายสำหรับใครนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมตอนนี้นะควายมี Instagram Gypsy by Kru Ai นะคะ แล้วก็ TikTok Gypsy by Kru Ai เพื่อนๆสามารถไปกดติดตามได้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะ นึกถึงท่านนะ พระพิฆเนศนะคะ อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ใบแรกค่ะ อ่ะ ใบแรก ใบแรก ใบแรกนะคะ คุณได้หมายเลข ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด นี้นะคะ พูดถึงในเรื่องของความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ช่วงเวลานี้ต้องถือว่าเป็นช่วงเวลานะคะ ที่คุณมีโอกาสจะสมหวัง คุณมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะด้วยนะคะ ขอเพียงแค่คุณอย่าย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ ขอเพียงแค่คุณอย่าย่อท้อต่ออุปสรรค ความอดทนนะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ไม่ว่าคุณนะคะ จะทำอะไรอยู่ในเวลานี้ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกอยากจะหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง อันนี้พูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าคุณจะ move on ว่าคุณจะเดินต่อไปข้างหน้า ในช่วงเวลาที่คุณกำลังจะทำ มันอาจจะมีอาการอ่อนแอนะคะ เกิดขึ้น แต่ขอให้คุณท่องไว้ในใจนะคะว่าอดทนนะคะ ความอดทนมันถึงจะยากลำบาก แต่จะนำพาคุณไปสู่ความสุขความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของการงานต้องบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ความเพียรพยายามของคุณความมานะบากบั่นของคุณจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้คุณได้ไม่ยากเลย องค์พ่อพิฆเนศนะคะ ท่านคอยดูแลช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะนำเอ่อภาพของสำรับนะคะ Whisper of Lord Ganesha นะคะ มาวางไว้นะคะ ขอแบบสื่อพลังท่านนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่า เราจะได้แบบรับพลังท่านไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นใบแรกนะคะที่เราได้ ควายขอจัดกล้องนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรนะที่องค์พ่อต้องการอยากสื่อสารนะคะ ให้กับคุณได้รับทราบกันบ้างนะคะ หมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณดูนะคะ ในความรู้สึกตรงนี้เนี่ย เป็นพลังของพลังของ passion พลังของ ของความที่คุณแบบจะต้องมั่นใจในตัวเองได้แล้ว powerful มากๆนะคะ คือในช่วงเวลาเนี้ยตัวของคุณนะคะ คุณรู้ตัวหรือเปล่า ว่าคุณมีพลังที่สามารถจะสำเร็จได้ ถ้าคุณตั้งใจจริงในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความมุ่งมั่น เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เนี่ยอยากที่จะทำอะไรลงมือทำได้เลย ความสำเร็จได้มาจากความอดทน ความเพียรพยายาม สิ่งที่จะต้องเพิ่มเติมคือความมั่นใจในตัวเองนะคะ และจงมี passion อยู่เสมอนะ ไม่ว่าคุณจะกระทำเรื่องอะไรก็ตามแต่ เพราะว่าสองสิ่งนี้จะนำพานะคะ ให้ชีวิตของคุณรุ่งโรจน์มีความสุขนะคะ อ่ะ มาดูไพ่ใบต่อไปกันนะคะ ขออีกสักสองใบนะคะ ถ้าเอียงยังไงบอกด้วยนะคะ วันนี้แบบตั้ง ตั้งกล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> นะคะ ตั้งกล้องไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงนี้หมายเลข สามสิบห้า อ่า สามสิบสาม ปรากฏนะคะ เป็นเลขคู่ด้วย เป็นเลขที่บ่งบอกว่าท่านคอยสนับสนุน ให้คำปรึกษาคุณ support คุณ เชื่อมต่อจิตวิญญาณกับคุณได้ด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เออ เป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอ่ะ ท่านจะช่วยให้คุณมีไอเดียแจ่มๆ จะช่วยให้คุณค้นพบเป้าหมายที่คุณต้องการได้นะคะ เอ่อ คุณจะมีไฟในการทำงาน คุณจะมีไฟในการทำนู่นนี่นั่น เพราะว่าท่านอยู่เบื้องหลังนะคะ คอยบริหารจัดการ คอยให้คำแนะนำนะคะ อาจจะมาในรูปแบบเซนส์ อาจจะมาในรูปแบบคนที่คุณไปดิวด้วย หรืออาจจะมาในรูปแบบทรายสัญญาณอะไรบางอย่าง แต่ในขณะนี้นะคะ องค์พ่อกำลังช่วยเหลือนะคะ ให้คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันประสบผลสำเร็จนะคะ ดวงของคุณในช่วงเวลานี้ต้องเรียกว่าขาขึ้นนะ องค์พ่อท่านคอยดูแลและให้คำแนะนำกับคุณนะคะ อยากที่จะทำอะไรในช่วงเวลานี้ควายมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะ ดวงของคุณเปิดแล้ว ดังนั้นใครที่มีโปรเจกต์อะไรนะคะ หรือว่ามีไอเดียใหม่ๆถามว่าคุณสามารถลงมือทำได้เลยไหมในตอนนี้ คุณสามารถลงมือทำได้เลยนะคะ ยิ่งทำยิ่งได้นะคะ เพราะช่วงนี้อะค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ passion ของคุณรุนแรง ทำอะไรก็มักที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ องค์พ่อก็คอยให้คำแนะนำคุณอยู่ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปกันนะคะ สุดท้ายเนี่ยคุณเห็นหรือเปล่านะคะ สีเขียวสวยใสแบบนี้นะคะ คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังที่จะได้ ความ เอ่อ คุณกำลังที่จะได้รับความสุข โดยเฉพาะในเรื่องอะไรรู้ไหมนะคะ รวมกันเป็นหนึ่งเดียวขนาดนี้เนี่ย มันก็หนีไม่พ้นในเรื่องของความรักนะคะ อ่า คุณกำลังนะคะจะได้มีความสุขนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ คุณจะได้รับความรักนะคะ ที่มาในรูปแบบกัลยาณมิตรนะคะ เขาคนนั้นนะคะจะเข้ามาให้คุณนะคะ เอ่อ ให้ในที่นี้หมายถึงว่าให้ความรักนะคะ ให้ความช่วยเหลือ ให้ความจริงใจนะ ส่วนตัวคุณเนี่ยก็เมื่อเขาให้มาคุณก็ต้องรู้จักให้เขากลับด้วยนะคะ เป็นลักษณะของช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับโชคชะตาหรือว่า Destiny ของคุณนะคะ เป็นความรักที่พึ่งพาอาศัยกันได้ เป็นความรักที่ดีนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก ในช่วงเวลานี้นะคะ องค์พ่อนะคะ จะช่วยทำให้คุณสองคนหันหน้าเข้ามาหากันนะคะ จะทำให้คุณสองคนเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวใครที่โกรธกันอยู่เนาะ ต้องบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะคืนดีกันสูงมากๆเลยนะคะ เนี่ยท่านคอยเอ่ออยู่เบื้องหลังนะคะ พยายามปรับนะคะ พยายามปรับให้คุณและเขาเนี่ยมีความ balance พยายามปรับให้คุณและเขาคนนั้นที่มีปัญหากันอยู่เนี่ยได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน คนโสดนะ กวายมองว่ามีโอกาสโชคดีมากๆเลยนะ ที่คุณจะได้เจอความรักที่ดีนะคะ ถ้าคุณเปิดใจนะ ส่วนคนที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เอ่อ ในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้รับการปรับความเข้าใจกัน เพราะว่าคุณทั้งคู่นะคะยังมีสายใยยังมีแรงดึงดูดนะคะ ที่เป็นเหมือนแม่เหล็กนะ เหมือนเหมือน magnet นะคะ ดึงดูดต่อกัน ความคิดถึงตรงนี้อะค่ะ ทรงพลังมากๆนะคะ แล้วก็ท่านก็คอยช่วยนะคะ ปัดเป่าอุปสรรค ทำให้คุณ คุณและเขาคนนั้นเนี่ยกลับมาพูดจาที่ดีต่อกัน กลับมาดูแลใจกันนะคะ หรือว่ากลับมาคบหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค โอ้ย <laughs> ตามจริงจะใช้สี่ใบนะคะ แต่ปรากฏว่าไพ่ใบสุดท้ายนะคะ หลุดออกมา ก็เลยจะต้องเปิดให้ทุกคนดูนะคะ เฮ้ย ยินดีด้วยเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยนะคะ เออ หมายเลข สามสิบแปด นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงในเรื่องของความรักที่ดี ความรักไร้เงื่อนไข ความรักแบบ เอ่อ เนื้อคู่ Soulmate Energy นะคะ เนี่ย ใครนะที่แบบ เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ พระพิฆเนศท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เป็น แรนดอม ซึ่งวายบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ เป็น เป็น เป็นคลิปที่เราตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ นานละที่วายไม่ได้ทำ แรนดอม ที่เกี่ยวข้องกับองค์พ่อนะคะ วันนี้อยากจะทำนะคะ เดี๋ยว pick a card เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอ solo random ก่อนนะ ไพ่หมายเลข สามสิบแปด นะคะ เป็นไพ่ที่หลุดออกมาเอง ปกติแล้วครูอาจะใช้ เอ่อ สำรับอื่นร่วมด้วยนะคะ ก็เลยตกใจเพราะว่าหมายเลข ยี่สิบสี่ นะคะ Wholeness ก็คือ เอ่อ การรวมกันเป็นหนึ่งเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็ Nature นะคะ สามสิบแปด เป็นในเรื่องของ เอ่อ คุณกำลังจะได้พบเจอกับความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่ เอ่อ คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะคะ เป็นความโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะ อย่างที่ได้บอกไป ครูว่ามีแนวโน้มมากๆเลยนะคะ ที่ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นอย่าได้กังวลเนาะ จงทำชีวิตของคุณนะคะ ให้มีความสุข จงทำชีวิตของคุณนะคะ ให้มีพลังแห่งความรัก ดึงดูดสิ่งที่ดี คิดดี คิดบวกนะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใน เอ่อ อีกสำรับหนึ่งนะคะว่า พระ พระพิฆเนศนะคะ อยากสื่อสารอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น Angel Wisdom Tarot นะคะ อ่า นะคะ เดี๋ยวขอดูกันเลยนะ สี่ถ้วยน่าจะเป็นคำแนะนำนะคะ สี่ถ้วยตรงนี้ ในช่วงเวลานี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ คุณจะต้องลองอยู่คนเดียวนะคะ นั่งสมาธิตัด เอ่อ ตัดโลกภายนอก ตัดโลกโซเชียลออกก่อนนะคะ ลองกลับมาทบทวนนะคะ ดูนะคะว่าสิ่งไหนที่คุณควรจะปรับปรุงแก้ไขนะคะ เอ่อ ในช่วงเวลานี้ถ้าคุณอยากจะให้คุณแบบ เอ่อ เห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำเลยคือการปลีกวิเวกอยู่คนเดียวก่อนนะคะ ลองทบทวนนะคะว่า เอ่อ สิ่งไหนที่คุณควรจะปล่อยวาง สิ่งไหนนะคะที่เข้ามารบกวนคุณ หรือ เอ่อ ในช่วงเวลานี้อะค่ะ ขอให้คุณนะคะ ลองทำสมาธิ จะช่วยให้คุณ คิดตัดสินใจอะไรได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะคะ อะไรที่ไม่ดีคุณก็ตัดทิ้งไป อะไรที่ดีนะคะ ก็ เอ่อ ให้คุณทำต่อไป เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทบทวนนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำนะ อ่ะ เรามาดูกันต่อ เห็นไหม สำหรับในช่วงเวลานี้นะคะ ขอให้คุณได้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ถ้าคุณถาม เอ่อ ถามคำแนะนำ ถามความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากพ่อพิฆเนศ จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้านะคะ หรือสิ่ง สิ่งที่คุณเคารพนับถือนะคะ ถ้าคุณอยากจะได้คำตอบในเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ เอ่อ ท่านจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะ เนี่ย เนี่ย ท่านจะคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำกับคุณอยู่แล้ว เป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาคุณนะคะ และถ้าคุณมีสมาธิพยายามทำสมาธิร่วมด้วย จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ หกถ้วย ความทรงจำวัยเด็ก ความสดใส หัวใจพูดสื่อถึงกัน การกลับมาคืนดีของใครบางคนนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ สิ่งที่คุณต้องการอยากจะให้มีโอกาสเกิดขึ้นอีกครั้ง ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาคนนั้นนะคะ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ การกลับเข้ามานะคะ ครูไอเห็นนางฟ้าอยู่ข้างหลังเด็กสองคนนี้นะคะ ต้องบอกว่า องค์พ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ มีส่วนช่วยนะคะ ให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งใบนะคะ ว่าท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ในช่วงนี้นะ ถ้ามีเวลาว่างนะ คุณสามารถที่จะเดินทางไปพักผ่อนได้นะคะ การเดินทางจะนำโชคลาภมาให้คุณด้วย และชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ดี อะไรที่ไม่ดีกำลังจบไปแล้วนะคะ ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้น ขอให้เพียง ขอเพียงแค่คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธานะคะ ต่อไปนี้ชีวิตของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้เกือบทุกเรื่องเลยนะคะ มีสิ่งดีๆรออยู่อย่างมากมายนะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราขอคำแนะนำนะคะ จากไพ่นางฟ้าสักสามใบนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่นางฟ้าสามใบ อู้มีคือไพ่ใบนี้นะคะ Ask for help from other นะคะ ก็คือ คือในช่วงนี้นะ เป็นช่วงเวลาที่ถ้าคุณอะไม่ ไม่รู้อะไร อยากได้คำตอบเรื่องไหนนะ เพียงแค่คุณทำสมาธิตั้งจิตสื่อถึงท่านน่ะ คุณจะได้คำตอบเลยนะคะ คุณจะรู้ภายในสัญชาตญาณของคุณนะคะ หรือท่านอาจจะดลบันดาลใจนะคะ ให้คุณแบบได้ไปเจอกับใครบางคนนะคะ ที่เขาสามารถที่จะให้คำตอบได้ มันเป็นสัญญาณบางอย่างนะคะ ที่ท่านจะมาช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณไม่รู้อะไร ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไร ในช่วงเวลานี้เนี่ย คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณเข้ามาแล้ว Big Surprise กำลังจะเข้ามา ความสุขกำลังจะเข้ามา การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเข้ามา ขอให้คุณน้อมรับนะคะ พิมพ์รับคำตอบนี้ไปได้เลยนะคะ ขอขออภัยค่ะ เอียงอีกแล้ว ขออภัยนะ คุณน้อมรับคำตอบนี้ได้เลยนะคะ สามารถฟังซ้ำได้ทุกๆวัน ถ้าคุณรู้สึกชื่นชอบคลิปนี้ คุณสามารถฟังซ้ำได้นะคะ ไม่ว่าจะก่อนนอนตื่นเช้าตอนเที่ยงได้หมด การที่เราฟังอะไรที่เป็นพลังงานบวกนะคะ จะทำให้หัวใจของคุณฟู จะทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น อยู่ใน ไวเบรชั่นที่ดีมากๆนะ คุณสามารถที่จะเขียนตอกย้ำคำตอบของคุณได้ทุกวันภายใต้คลิปนี้นะคะ การเขียนย้ำเป็นการ confirm เป็นการยืนยัน ว่าคลิปนี้จะต้องเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ขอเพียงแค่คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธา ปาฏิหาริย์เกิดอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งใบนะสถานการณ์ในช่วงเวลานี้กำลังจะได้รับการแก้ไขปรับปรุงเยียวยาแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้เจอทางออกที่ดี มีแสงสว่างนำพาคุณไปสู่อนาคตที่สดใสอย่างแน่นอนนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะ ก็ใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะ นี่แหละเป็นเรื่องราวนะคะ ที่องค์พ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ นางฟ้าเทวดาต้องการอยากสื่อสารให้คุณได้รับรู้นั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ อย่าลืมนะ เอิ่ม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ใครนะคะสนใจอยากที่จะทำวอลนะคะ เสริมดวง ตอนนี้ควายก็เพิ่งเปิดรับทำนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเอิ่มผ่าน ไลน์ นะคะ หกสี่สองสองสามเก้าหก มาได้นะ แล้วก็เอ่อดูดวงเหมือนเดิมค่ะ ก็นัดคิวได้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ